สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ คลิปนี้เราจะมาดูพรีวิว patch ซีซั่นที่ สี่ กันนะครับ มีทั้งเรื่องของการปรับระบบต่างๆ รวมถึงการปรับสมดุลฮีโร่ด้วย ทั้งนี้ patch วันจริงที่เข้าเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับพรีวิวนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะดังนั้นถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยววัน patch เข้าจริง เรามาคุยกันอีกทีนะครับ ในคลิปนี้ผมมีการใช้ footage จากคลิปของคาคิวด้วย ถ้าใครอยากดูต้นทางแบบเต็มๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย หรือว่าจะกดขวาบนก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ เราจะไปดูซีซั่นสี่ trailer กัน skin ใหม่ Battle Pass นู่นนี่นั่นกิจกรรมแม่งเยอะชิบ หลังจากดูซีซั่นสี่ trailer เสร็จปุ๊บ เราจะไปดู Overwatch สอง Patch Note ของวันที่ สิบเอ็ด แบบ preview เดี๋ยวไปดูคลิปคาคิวว่าสาธิตของจริงว่าเป็นยังไง เพราะอันนี้เขาเข้าเซิร์ฟ test ได้ เออ เราน่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ ดอกบัว เจบัว
Ready? I am.
พร้อมไหมฉันพร้อม ไอช็อตนี้นะ คือถ้ามันมีคนทำจริงๆนี่แม่งโคตร <laughs> มันโคตรไม่ work เลยเว้ย มันก็เออโอเค มันก็แค่ trailer
Look at us. We're amazing.
A well-trained shot.
Skin ใน Battle Pass ผีตาโขน
The lone rose gets plucked.
สวยโร
Chaos be upon you.
อันนี้ skin ขาย
Pearson, we have the robot.
No one escapes gravity.
นี่ นี่
The universe is magnificent, isn't it?
Galactic Emperor Sigma แม่งเท่ชิบหาย
And so the stars align.
อื้อหือ
Your time is up.
อ๋อ นี่คือฝั่งหนึ่ง แล้วอันนี้อีก ฝั่งหนึ่งอย่างนี้ปะ
You picked the wrong side.
มาธีมแบบ
My stars, what a shot!
สงคราม ดวงดาว Star Wars
Spend every moment growing into who you truly are.
อันนี้ก็พวกกิจกรรมต่างๆ มี map ใหม่ด้วย
All according to plan.
<laughs> map ใหม่แบบสร้างเองเพิ่งสร้างอะไรอย่างเงี้ย
Cheers up! The cavalry's here! I will be your shield.
ไอ้เหี้ย rework Brigitte ไอ้ rework Brigitte ตอนที่ผมเห็นในเนี้ย
I will be
อันเนี้ยผมนึกว่ากิจกรรมนะเว้ย ตอนแรกผมนึกว่ากิจกรรมมันเนี่ย
your shield.
<laughs> กูไม่นึกว่ามันคือ rework จริงๆ อันนี้ชอนเห รอ
Keep up with this.
I like these lights.
มีแข่งรถปะวะเทเซอร์
Enjoy the fireworks.
เฮ้ยถ้า Overwatch เป็นเกมแข่งรถจะเป็นยังไงวะเนี่ย
I saw what you could be.
United by compassion.
As long as we stick together, we will make
มอนดัตต้าวิลสัน
A new possibility.
for everyone.
เยดโคตรเท่ เราเห็นถึงอนาคตที่เป็นไปได้ เราจะทำให้โลกดีขึ้น เพื่อมันเหมาะกับทุกคน โอ้ย
skin epic ของ Lifeweaver เลย
ลายไทย
เฮ้ยทำไมมันดูแบบมันดูมีความ
สวยอ่ะโลตัส
ความเกิน limit เออมันสวยเนาะ
เราประทับใจลายกนกอะลายกนกสวยมาก
อันนี้ skin โลตัสเหรอ
ใช่มีลงมีลาย
อะ
อุ้ย
อะไร
อันนี้ปลดจาก Battle Pass เอ้ยเอาปลดจาก
อันนี้คือไทยมาก
shop นี่หว่าอันนี้
ไทย
ใช่ทั้งที่เป็น skin epic นะ
อันนี้ shop
แบบนี่มัน
แคสเซียอันนี้แจกฟรี
อาจจะคิดว่า
อันนี้ skin
เอ็น
มันจะคล้ายๆปีกเมอร์ซี่ขึ้น
แจกฟรี โอเค ซีซั่นสี่ Overwatch สอง จะมี support hero ใหม่ Lifeweaver ซึ่ง skill เราก็เห็นไปหมดแล้วมาจากประเทศไทยชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุล ชื่อเล่นอะไรรู้หมดแล้วนะฮะ General Update อันนี้ก็มีเรื่อง Accessibility เขาบอกว่ามันจะมีสีที่สามารถปรับสำหรับเลือดขาวเกราะแล้วก็โล่ได้ แล้วก็เลือด Overhealth เลือดเขียว คือเขาจะปรับให้สามารถเปลี่ยนสีเลือดพวกนี้ได้ ระบบต่อมาครับ Stranded Spawn System อันนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างจะสำคัญเลย spawn เกิดจะยังอยู่ต่ออีก เจ็ด วิ เวลาที่เราเพิ่งเสีย point ไป นั่นหมายความว่าลองนึกสภาพครับ เรา fight กันอยู่ใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นกำลังจะดันเข้า point แรก บ้านเกิดเราเนี่ยจะอยู่ point สองถูกไหม สมมุติว่าเราตายคนแรกแล้วต่อมาเนี่ยเพื่อนแพ้หมดเลยแล้วเขาดันเข้า point ทัน เราเนี่ยจะเกิดอยู่ spawn ข้างหน้า เหมือนเรายังไม่เสีย point แรก เพราะว่าเราเกิดเร็ว แต่ปรากฏว่าเพื่อนตายช้ากว่าเรา เขาก็เลยไปเกิดนู่นเลย เกิดที่ point สามกลายเป็นว่าเราอ่ะจะติดอยู่ที่ spawn point สองอยู่คนเดียว นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยมาก เป็นด่านดันรถเนี่ยเห็นได้ชัดสุด Watchpoint Gibraltar Dorado อะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องไปโดดตึกตาย เพื่อให้กลับไป regroup กับเพื่อน แปลว่าเราจะเสียเวลาอีก สิบ วิในการ set up fight เออเพราะคนมาไม่ครบ ทีนี้เนี่ยระบบนี้ก็เลยบอกว่า spawn เนี่ยมันจะอยู่อีก เจ็ด วิ คือเราสามารถกดเปลี่ยนตัวได้ สามารถอยู่ในห้องแล้วศัตรูไม่สามารถเดินเข้ามาได้ และเราสามารถกด warp กลับไปที่บ้านเกิดที่อยู่ไกลได้ พูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องเดินไปตาย อันนี้คือดีมาก เรื่องการเปลี่ยนแปลงของรางวัลในซีซั่นสี่นะครับ Competitive Point เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากที่ชนะได้ สิบห้า point เพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้า point เขาจะพยายามให้เราเล่นเยอะๆ มากขึ้นนั่นแหละเออถ้าพูด point ที่จะได้หลังจบซีซั่นเนี่ย ถ้าเป็น rank Bronze Silver rank Gold rank Plat rank Diamond ได้เพิ่มหมดเลยนะครับบอนได้ สามร้อย Silver สี่ร้อยห้าสิบ Gold หกร้อย Plat แปดร้อย Diamond หนึ่งพัน มี สอง rank ที่โดนลดแต้ม คือ Master กับ Grandmaster Master เหลือพันสอง Grandmaster เหลือพันห้านะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ rank ไหน ถ้าอยากเติมเงินถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมนึกถึง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป Top ห้าร้อย Leaderboard Eligibility การที่คุณจะขึ้นอยู่ top ห้าร้อย ได้ ในซีซั่นสี่เป็นต้นไป ผู้เล่นจะต้องชนะอย่างน้อย ยี่สิบห้า ตาใน rank สำหรับตำแหน่งนั้นๆ และโซนนั้นๆ คือถ้าเราเล่นโซนเอเชียสมมตินะ เราไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีอะเล่นชนะไป ยี่สิบ ตา แล้วกลับมาเซิร์ฟ SEA ชนะอีก ห้า ตาอย่างเงี้ย มันต้องนับแยกกัน โอเคไหม คือเราต้องไปเล่นเกาหลีให้ครบ ยี่สิบห้า เพื่อให้ขึ้น leaderboard เอเชีย เพราะว่า SEA มัน leaderboard อเมริกาเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราให้ผู้เล่นเล่นแค่ ยี่สิบห้า เกมก็พอไม่นับว่าจะแพ้หรือชนะ เออ คืออันนี้น้อยไปประมาณนั้นที่เขาพูดนะ เรื่องต่อมา Competitive Leaver Penalty Change การออกจากแมตช์ก่อนเกมจบในแต่ละโหมด rank เนี่ยมันจะแยกกัน โอเคไหม คือแต่ละ rank มันมีหลาย rank ถูกปะมันมี low queue มันมี open queue มันมี Mystery Hero และเพื่อที่ทีมงานจะสามารถแบนได้ถูกโหมด เวลาต่างกันไปตามจำนวนครั้งที่ออก ย้อนหน้านี้เขาบอกว่าการขึ้นซีซั่นใหม่ของ rank เนี่ยจะไม่ได้รีเซ็ตระดับความรุนแรงของการลงโทษจากการออกห้อง คือสมมุติว่าเราออกห้องซีซั่นนี้จนโดนแบนทั้งซีซั่นพอไปซีซั่นหน้าปุ๊บ ถ้าเราออกห้องอีกมันอาจจะโดนแบนทั้งซีซั่นทันทีเลยก็ได้ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่เคยทำผิดมาก่อนนะ ออกครั้งหนึ่งมันโดน สิบ นาทีก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะแต่ในกรณีเนี้ยคือถ้าขึ้นซีซั่นใหม่แล้วเนี่ยมันจะยังคงความโหดร้ายไว้ระดับหนึ่ง มันเอาไว้ป้องกันคนที่พอใกล้จบซีซั่น rank แล้วอะเขาชอบกดออกกัน เพราะมองว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้ามันก็เริ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเราออกตอนเนี้ยไม่มีปัญหา ก็โดนแบนก็โดนแบนไปเดี๋ยวโดนแบนแค่ซีซั่นนี้ถูกปะเดี๋ยวซีซั่นหน้าก็รีใหม่เออถ้าเราออกอีกก็โดนแบนแค่สิบนาทีอะไรเงี้ยมันก็ค่อยนับใหม่ อันนี้ก็คือเอาไว้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ต่อไปนี้แต่ละแมตช์ที่คนกดออกจากโหมด rank เนี่ยจะมีผลข้างเคียงตามมาด้วยในการอัปเดต rank ครั้งต่อไป คิดว่าน่าจะส่งผลแย่มากกว่าการแพ้เฉยๆด้วยซ้ำคือถ้าเราเล่นต่อแล้วเราแพ้มันก็ส่งผลระดับหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่าแพ้ปกติส่งผลลบไป สิบ หน่วยอะ แต่ถ้าแพ้แล้วกดออกด้วยนะ คือหมายถึงว่ากดออกแม่งก็เลยแพ้ไงถูกไหม <laughs> เออ ถ้ากดออกเนี่ย มันอาจจะส่งผลแบบลบยี่สิบหรือเปล่า อันนี้ก็ รอติดตามนะครับ ต่อมาคือเรื่องฉายา อันนี้เขาบอกว่าฉายาจะแบ่งแยกประเภทระหว่าง rank แบบ Open Queue และ Low Queue อันนี้คือขั้นแรกเนาะ ยังไม่ได้บอกตำแหน่งนะ คือถ้าเป็น Open Queue เนี่ยจะบอกว่า Diamond Open Challenger คือเรารู้เลยว่าโอเคคนเนี้ยมันได้ Diamond ใน rank Open Queue ส่วนอีกอันนึงบอกว่า Diamond Low Challenger อันนี้คือเป็นคนที่เล่น Low Queue แล้วจบ Diamond อ่า แต่ละแมตช์จะมีค่าเฉลี่ย rank ในแมตช์นั้นๆขึ้นโชว์อยู่กลางจอ ประมาณว่าเข้ามาปุ๊บแมตช์นี้คือห้อง rank จี เอ็ม ห้า นะ แปลว่าคนในห้องเนี้ทั้งหมดอะเฉลี่ยกันอยู่ที่ จี เอ็ม ห้า ก็ดี อันนี้ก็คือเรื่องของ rank ดี เค สิ่งที่เขาบอกก็คือว่าซีซั่นสี่เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าจะไม่มีการรีเซ็ต rank แล้ว คือ rank จะเริ่มมาที่ตอนจบของซีซั่นสามเหมือนกันเลย สมมติผมจบซีซั่นนี้ Master ห้า พอมาซีซั่นสี่เนี่ยผมก็จะเริ่มที่ Master ห้า ประมาณนี้นะครับ Competitive Skill Update and Progression อ่า เรื่องนี้ผมว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นการสอบ rank นะครับ ต่อจากซีซั่นสี่เป็นต้นไปจะมีบอกด้วยว่าแพ้ไปกี่ตาแล้ว เสมอก็มีบอก จากเดิมเนี่ยคือมีแค่ชนะเนาะ ดีมาก ไม่งั้นเราต้องมานั่งนับเองทุกครั้งมันก็เหนื่อยนะเว้ย คือมันต้องชนะห้าตาไงแต่มันต้องแพ้สิบห้าหรือเสมอสิบห้าซึ่งแบบนั่นแหละใครมันจะมานั่งนับตลอดวะบางทีก็ขี้เกียจนับเวลาสอบ rank หน้าการสอบ rank Competitive Update เนี่ยจะบอกเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นด้วยว่าคุณอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไทเท่าไหร่ภายใน rank ตัวเองเขานับเปอร์เซ็นต์แบบสมมุติว่าเราอยู่แพลตินัมหนึ่งนะเขาจะนับมาเลยว่าคุณอยู่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในแพลตินัมหนึ่งคือถ้าเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยสมมติเราอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไทที่หกสิบแปลว่าเราอะสูงกว่าอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็คือมีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเราแล้วเราสูงกว่าอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ประมาณนี้นะถามว่าตรงนี้ช่วยอะไรได้คือมันจะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าเวลาเราเล่นไปอ่ะแล้วเราอาจจะยังไม่สอบ rank คือสอบ rank เนี่ยมันต้องชนะครบห้าหรือแพ้ครบสิบห้าถูกไหมมันถึงจะอัปเดต rank ให้แต่ว่าพอมีเลขตัวนี้เข้ามาผมเข้าใจว่า มันจะอัปเดตให้ทุกตา ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าสมมติว่าเราจบตาหนึ่งชนะแล้วเปอร์เซ็นต์เราขึ้นมาเท่าไหร่ นึกออกปะ เออหรืออย่างน้อยอะสมมตินะต่อให้มันไม่อัปเดตทุกตาแต่เวลาที่เราสอบ rank เสร็จแล้วเราได้ rank เท่าเดิมอะ เราจะเห็นว่าเราอยู่ที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คือสูงขึ้นมาเท่าไหร่ นึกออกไหม ตัวเลขเหล่านี้จะมีบอกสำหรับผู้เล่น จี เอ็ม หนึ่ง เช่นกัน จี เอ็ม หนึ่ง ตอนนี้มีเยอะมากเทียบซีซั่นสาม จี เอ็ม หนึ่ง กับซีซั่นสองซีซั่นหนึ่งเนี่ยคือ จี เอ็ม หนึ่ง เยอะขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เลขพวกนี้บอกด้วยก็ก็ดีครับอันนี้ก็ดี ผู้เล่น จี เอ็ม หนึ่ง อาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเราใกล้หรือยังที่จะขึ้นไปถึง top ห้าร้อยเนาะทีนี้มาที่ฮีโร่อัปเดตโหมดแท้งก่อนนะครับ Reinhardt โดน nerf <laughs> Reinhardt โดน nerf เลือดที่เป็นเกราะลดจากสามร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบนะ nerf เกราะไปห้าสิบหน่วยนะแต่ว่าเพิ่มเลือดขาวให้ยี่สิบห้าหน่วยในภาพรวมก็คือมันทำให้ Reinhardt ถึกน้อยลงนั่นแหละตอนนี้หกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วเกราะเนี่ยมันเยอะแต่ของใหม่เนี่ยคือมันไป nerf เกราะ ห้าสิบหน่วยแล้วเพิ่มเลือดขาวขึ้นมายี่สิบห้าหน่วยอืม คือ nerf ทั้งเลือดภาพรวมแล้วก็ nerf ทั้งเกราะด้วยประมาณนั้นนะครับโอเค ไปต่อที่ซิกมาจากเดิมเนี่ยถ้าโยนหินโดนเต็มๆจะได้หนึ่งร้อย damage ใช่ไหมตอนนี้จะลดเหลือแปดสิบ damage ปกติแล้วเวลาโยนหินมันจะมีสอง damage ใช่ป่ะมันจะมี Impact Damage กับ Explosion ก็คือเวลาหินระเบิดตู้มอะหินแตกคือถ้าปาหินโดนเลยอะนะมันจะโดนทั้งสอง damage เลยก็คือหกสิบบวกสี่สิบของเดิมคือร้อยหนึ่งนะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหลือแค่สี่สิบบวกสี่สิบก็เลยเป็นแปดสิบจากที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือโดนปุ๊บมันจะไม่ตายแล้วถ้าเลือดสองร้อย
Direct impact from sixty to forty more specifically.
อืม
This is impactful because it messes up his one-shot burst combo against two hundred H P targets that will now live.
โยนปุ๊บยิง ของเก่าคือ ตาย ของใหม่คือ ไม่ตายแต่ก็แน่นอนว่าโดน nerf เรื่องของ damage ไปก็จริงแต่ว่ามี buff ซี ซี เข้ามาให้ระยะการน็อกดาวน์เพิ่มจาก ศูนย์จุดแปด เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง วิเพิ่มระยะ ซี ซี เนาะอันนี้มันก็ดีตรงที่ว่าอย่างน้อยคือเราจะไม่โดน one shot แต่ถามว่าพลังในการลงโทษศัตรูยังยังมีพอไหมอ่ะคำตอบคือก็ยังมีเพราะว่าน็อกดาวน์เนี่ยมัน ซี ซี หนึ่งจุดหนึ่ง วิและถ้าคุณ position เหี้ยคุณก็จะตายอยู่ดีเพราะว่า damage อีกหน่อยหนึ่งอ่ะเพื่อนเขาจะยิงคุณระหว่างที่คุณโดนหินถูกไหมมันแค่จะลดโอกาสที่ซิกมาจะสามารถ โซโล่ใครให้น้อยลงได้ skill การโยนหินซิกมาเนี่ยมันมีความรู้สึกคล้ายกับ hook ของ Roadhog เพราะว่าซิกมาโยนหินใส่ศัตรูเลือดสองร้อยแล้วยิงคลิกซ้ายธรรมดาใส่ มันคือตายแน่นอน มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนโดน one shot ตรงนี้เขาก็เลยพยายามทำให้ความรู้สึกการโดน one shot ตรงนี้มันหายไป แล้วเสริมการทำอย่างอื่นได้แทน ก็คือ ซี ซี ที่นานขึ้นแทน ต่อไปมาดู ดี พี เอส อ่ะดูดูคลิปคาคิวแล้วกัน
Over five years ago, she's always been able to get ultimate charge even while Bob is active, and this is footage from a balance change.
อ๋อแก้ bug อุ้ยอันนี้
This is a bug fix where she's no
วันนี้หนักอยู่ละ เห็นภาพชัดเจนเลย เป็นการ nerf Ashe ปกติแล้วเวลาแอดบ๊อบอะระหว่างที่บ๊อบยังอยู่อะจะสามารถยิงศัตรูแล้วเก็บ ulti ได้ด้วย หมายความว่าบ๊อบยังไม่ทันหายเลยนะ แต่ว่า ulti เราเพิ่มมาแล้ว คือมันเก็บ ulti ใหม่ได้เร็วมาก แต่ตอนนี้แก้ bug ทำให้ระหว่างที่บ๊อบยังอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถเก็บ ulti ได้แล้ว เทียบกับก่อนหน้านี้คือ
This is a Giga doing that fucking ball as well, who can also gain ult charge after his mines are out.
nerf หนักมาก ulti สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวดูตอนจบ ดูตอนจบที่คาคิวเปิดให้ดู ก็คือถ้าเป็นของก่อนหน้านี้บ๊อบออกมาปุ๊บยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ ulti ได้ สามสิบเปอร์แล้ว แต่ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยบ๊อบยังอยู่ ulti ศูนย์เปอร์เซ็นต์เสมอบ๊อบครั้งต่อไปมาช้าลงแบบชัดเจนแน่นอน แต่ที่คาคิวออกความเห็นเมื่อกี้ตอนลงท้ายนะครับ ก็คือบอกว่าถ้าทีมงานจะเลือกปรับอย่างนี้ มันควรจะปรับตัวอื่นด้วย เช่น Wrecking Ball Wrecking Ball ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถกด ulti ปล่อยลูกบอลระเบิดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้ววิ่งไปทำอย่างอื่น โดยที่ลูกบอลระเบิดเนี่ยยังไม่หายหมดนะ คือลูกบอลระเบิดอะถ้าปล่อยให้หายเองเนี่ยอยู่ ยี่สิบ วินะครับ ระหว่างที่ลูกบอลระเบิดยังอยู่เนี่ย Wrecking Ball สามารถไปทำ damage ไปนู่นนี่นั่น แล้วได้เปอร์เซ็นต์ ulti เพิ่มได้ด้วย มันลักษณะคล้าย Ashe ก่อนปรับแก้ bug อันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะปรับแก้ Ashe ควรจะไปปรับแก้ Wrecking Ball ด้วยไหมอ่าถ้าเป็นของ Cassidy ก็ง่ายๆ nerf เลือด สองร้อยยี่สิบห้า เหลือ สองร้อย หน่วย ซึ่งการ nerf ง่ายๆแค่ ยี่สิบห้า หน่วยเนี่ยนะ แม่งโคตรมีผลกับชีวิตมันเลยเว้ย คือคุณอาจจะมองว่าเลือดมันแค่ ยี่สิบห้า หน่วยก็ลดมานิดเดียวเองปะวะ มันก็ไม่น่ามีผลหรอก แต่ว่าแม่งโคตรมีผลเลยเพราะว่ามันมีความสามารถของหลายตัวละครที่สามารถปิด damage ตัวเลือด สองร้อย ได้ในช็อตเดียวถูกปะเออแต่พอมีเลือดเพิ่มมา ยี่สิบห้า หน่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้แคสซิดี้รอดได้ หมายความว่าตอนเนี้ยแคสซิดี้จะกลับไปเป็นคาวบอยที่เปราะบางเหมือนเมื่อก่อนแล้ว position เนี่ยต้องดีขึ้น nerf damage ระเบิด
One to one twenty.
ห นึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยครับ แปลว่าตอนนี้ก็ต้องยิงอีก สอง นัด ถูกไหม เพราะแคสซิดี้ยิง เจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มันเลยได้ สองร้อยหนึ่ง ก็คือตายพอดี แต่ถ้าตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก เจ็ดสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แม่งเอ้า ขาดไป สิบ damage คุณอาจจะยังมองว่า damage มันยังแรงไปอยู่ แต่ว่ามันส่งผลต่อ breakpoint ของแคสซิดี้อย่างชัดเจน จากเดิมที่ปิด คิว ได้ตอนนี้ปิด คิว ไม่ได้แล้ว มีผลแน่นอน
One additional.
ที่ปรับแบบนี้เพราะว่าของเดิมอ่ะมันทำง่ายเกินไป กับการที่เรายิงแค่หนึ่งนัดแล้วปาระเบิดแล้วก็ตายเลย แม้ว่ามันจะใช้ได้แค่ตอนอยู่ใกล้ๆก็เถอะแต่มันก็ง่ายเกินไปอยู่ดีเว้ยก็เลยลด damage ลงมาเพื่อทำให้ breakpoint มันเปลี่ยนไป ส่วนเรื่องการ nerf เลือดลงมาเหลือ สองร้อย เนี่ย เนื่องมาจาก buff ก่อนหน้านี้ที่ buff ให้แคสซิดี้ยิงได้ไกลขึ้น ยี่สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับ จากเดิม ยี่สิบ เมตร เออ การไกลขึ้น ห้า เมตรเนี่ยทำให้เขามองว่าแคสซิดี้สามารถเล่นในที่ปลอดภัยได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยลดเลือดลงมา
Sombra's E M P can now disable Blizzard.
ตอนนี้ทีมงานบอกว่า Sombra เนี่ยเขาอยากจะปรับให้ อี เอ็ม พี สามารถปิดการทำงานของ ulti ที่มีอุปกรณ์ควบคุมได้ เช่น ulti เหมยที่โชว์อยู่เมื่อกี้นะครับคือ ulti เหมยเนี่ยมันเป็นการโยน snowball ไปถูกปะแล้ว snowball ก็แบบแช่ศัตรูรอบๆถูกไหม อี เอ็ม พี เนี่ยเขาก็เลยมองว่าโอเคมันควรจะสามารถปิดการทำงานของ snowball ได้ ก็เลยมีการปรับให้ อี เอ็ม พี ใน patch season สี่เนี่ยสามารถ cancel ulti ของเหมยได้เลย แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือใน test build อ่ะมันยังไม่ได้อัปเดตมาเนาะ เรื่องต่อมาคืออนา Sleep Dart ถ้าหลับใส่แท้งจะระยะน้อยลงจาก ห้า เหลือ สามจุดห้า วิ ถามว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ ใน ห้า วี ห้า เนี่ยพอเรามาสังเกตแล้วอ่ะ Sleep Dart ก็ยังเป็น skill ซี ซี ที่มีผลมากๆเนาะที่สำคัญคือตอนเนี้ยแท้งลดเหลือ หนึ่ง คนต่อทีม นั่นหมายความว่าการที่คุณหลับแท้งได้มันส่งผลต่อเกมมากกว่าแบบ หก วี หก ด้วยซ้ำแล้วแท้งเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่สามารถหลับได้ง่ายที่สุด เพราะว่า hitbox ก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเค แท้งเนี่ยมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้งั้นมึงก็โดน ซี ซี น้อยลงแล้วกัน
Has been in five v five game, reducing its maximum duration again.
<laughs> nerf อ นาซะเลย ตำแหน่งอื่นก็ยังปกตินะเกนจิ Nano Blade หรือว่า support ถ้าเราหลับโดนเงี้ยก็ยัง ห้า วิเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่แท้งสมมุติว่าวินตันกระโดดนาโนมาอนาหลับได้ ก็จะหลับได้แค่ สามจุดห้า วิ บางทีเราอาจจะอยาก nano tank มากขึ้นหรือเปล่าแบบนี้ แต่จริงๆปัจจุบัน nano tank มันก็เก่งมากๆแล้วล่ะ ทีนี้คาคิวก็เลยมาคุยกันว่าถ้า Developer จะมองว่าแท้งมันควรได้รับโดน ซี ซี น้อยลงอะนะ อย่างเงี้ย ซี ซี อันอื่นควรจะปรับด้วยไหม เช่น การโดนหินซิกมาถ้าเป็นโยนหินซิกมาใส่แท้งเนี่ยโดนน้อยลงไหมแบบระยะเวลาที่โดน ซี ซี หรือว่าการโดน Doomfist ต่อยอย่างเงี้ยโดนน้อยลงไหมโดนปลาหอกน้อยลงไหมเพราะว่านี้คือมัน nerf ซี ซี ของอนาคนเดียวเลยนะแต่ ซี ซี อันอื่นยังไม่มีการปรับนะครับ nerf Brigitte ครับน้องๆ อันนี้จะทำให้ Brigitte ต้องเล่นเสี่ยงขึ้นนะระยะการปาขนมลดจาก สามสิบเหลือ ยี่สิบห้า เมตร คล้ายๆแคสซิดี้เลยอะคือแคสซิดี้อะเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า เมตรระยะยิง เราก็เห็นผลเลยถูกปะแม้ว่าจะต่างกันแค่ห้าเมตรอะซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันคล้ายกันเลยคือแบบมันต่างกันแค่ ห้า เมตรนะแต่มันจะเห็นผลเว้ย หลายๆด้านอะ
Onto Rally, her ultimate, and four.
มันจะต้องยืนใกล้ ขึ้น อันนี้แรลลี่ ก่อนหน้า นี้
No, I love it. What the reworked Rally looks
เฮีย
like. Fattens up and goes from three hundred to seven hundred armor, health.
โอ้โห ฮัลโหลน้องแรลลี่ใหม่ทำให้โล่กว้างขึ้นทำให้เลือดของโล่เพิ่มเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย จากปกติ สามร้อย เพิ่มเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย
H P.
bro นี่โล่มึงมากกว่าซิกมาอีกนะน้อง ไอ้เป็นแท้งอีกแล้วดิ <laughs> สำหรับตัว Brigitte เอง
Duration
กดแรลลี่ปุ๊บ จะได้เกราะเพิ่มมา หนึ่งร้อย หน่วยทันที
H P now.
ไอ้โอเคถึกชิบหาย
Armor. She no longer gradually
คือตัวของ Brigitte เองเนี่ยจะได้เกราะเพิ่มมาเลย หนึ่งร้อย หน่วย และจะไม่เพิ่มมากกว่านี้แล้ว ส่วนเลือดเขียวมันจะยังทำเหมือนเดิมก็คือไปเด้งเลือดเขียวให้เพื่อนเทียน้อยเทียน้อยเนาะอันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่โอเค แต่นี่คือการ
The biggest change is that Shield Bash with that ginormous
buff ที่ ที่โหดสัตว์ พ่อไอ้กูถามจริงมึง buff โล่มันไม่พอ มึง buff เลือดมันไม่พอ มึง buff ตันด้วย มันตันหมู่ด้วยอ่ะ เออสิบวิเองให้มันเถอะโอเค เห็นแล้วกู What
Herself that
คือการเอา stun กลับมาผมจะไม่มีปัญหานะ ถ้าโล่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ยนึกออกปะคือพอโล่มันใหญ่อะแปลว่าคนที่โดน stun น่ะมันมันโดนได้เยอะมากเลย พื้นที่ของการ stun มันใหญ่มากอะมันกว้างมากอะ stun ไม่นานไอ้เหี้ยแต่มันก็
O G Brig. This is
stun แล้วมึงเข้าใจ concept ของการ stun ป่ะคือมันขัดทำให้ศัตรูทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะนั่นแหละ
Brig
ปัญหาเว้ย
enormous Giga Shield enemies now, and it briefly stuns them.
กูดูกี่รอบ กูก็หา ไอ้เหี้ ย
It's like we're back in twenty eighteen.
โอเค เวลาแรลลี่อยู่แล้วกด Q Bash จะสามารถ stun ศัตรูได้ด้วย
Stun Rein through his shield, like
ฮะ โอ้โห กลับมาแล้ว ตื้อตื้อหรือตื้อ คุณรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรในการทำแบบนี้ได้ มันคือ combo Reinhardt Shatter กับ Brigitte stun ยังไงล่ะ คุณจำวันวานยังหวานอยู่ได้หรือเปล่า ตอน Brigitte เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วมัน stun ทะลุโล่ได้ มันคืออย่างนี้เลย
Or you can stun D.Va's bomb, for example, to stop it in its tracks.
อ่ะอันนี้ อันนี้ปกติ
This is crazy.
อันนี้ได้อยู่แล้วแต่แม่งไอ้
The only
เหี้ยคือภาพรวมมัน
slight nerf
โหดสัตว์เลยเว้ย
D.Va's bomb, for example, to stop that her bonus movement speed she gets
อ่าแต่มี nerf จะถือว่ายอมให้ก็ได้นะ อย่างน้อยก็ยังมี nerf rally ความเร็วการเคลื่อนที่ลดลงจาก สามสิบ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีวะ ที่มันวิ่งช้าลง Brigitte ตอนเนี้ยคุณสังเกตปะถ้ามันกลางโล่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยอ่ะ มันคือ หนึ่งพันห้าสิบ หน่วยนะเว้ย แล้วมัน หนึ่งพันห้าสิบ อยู่ สิบ วิอ่ะ สิบ วิ สิบ วิ <laughs> bro โห Brigitte แม่งเก่งแบบเก่งสัตว์เลยนะทางเนี้ย แรลลี่คือแม่งแทบจะเป็นอมตะแล้วคุณ อันเนี้ยคือโดน Widow ยิงหัวไม่ตายเลยเว้ย คือการ rally stun ได้คุณรู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นอะแปลว่าแรลลี่อ่ะจะสามารถใช้แบบจังหวะที่ศัตรูจะฆ่าเราได้ แบบว่าเกนจิกำลังจะ blade ใส่เรา ถูกไหมเกนจิ dash มาจะ Nano Blade คุณสามารถกดแรลลี่แล้ว stun เกนจิได้อะสมมุติว่าเขาจ่าย Nano Blade แล้วเรามองว่าเฮ้ยถ้าเราจ่ายแรลลี่อย่างเดียวแม่งไม่น่าไหวกู nano rally โอ้ fuck Nano Blade ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย เก่งแค่ตอน ulti แหละที่เหลือง่อยแดกเฮ้ยมันก็ไม่ง่อยนะ Brigitte ปัจจุบันมันมันก็ไม่ได้กากนะครับ สังเกตไหมว่าในแข่งบางด่านก็เล่น ขนาดแรลลี่มันยังไม่เก่งขนาดนี้นะ มันยังมีคนหยิบมาเล่นเลย เพราะว่าบางด่าน Brigitte ก็เก่งเว้ย บางสถานการณ์ Brigitte ก็เก่งอยู่ดีนะครับ ต่อให้เป็น Brigitte แบบปัจจุบันอะ แรลลี่เป็น ulti ใหญ่เลยใช่ เพราะซี
This
ซีได้ แล้วแบบที่สำคัญคือมัน
rework isn't
ซี ซีทะลุโล่ได้ อันนี้สำคัญมาก dev บอกว่าอยากปรับให้แรลลี่เนี่ยมันเป็น ulti ที่สามารถมีผลได้ทันทีมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่เรารู้แรลลี่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นแรลลี่ที่ต้องกดก่อนถูกปะถ้าไม่กดก่อนมันจะไม่มีเวลาเด้งเลือดเขียวเลย ซึ่งหมายความว่าเรากดไปเราก็ตาย ตอนนี้เขาเลยพยายามปรับให้มันสามารถกดให้ตรงเวลามากขึ้นได้ แบบว่าสมมติเห็นศัตรูแล้วกดเลยอย่างเงี้ยมันยังมีโอกาสรอดสูงขึ้น ก็คือตัวเราเนี่ยเด้งเลือดมาเลยหนึ่งร้อยหน่วย ซึ่งเป็นเกราะ แล้วก็สามารถมีโล่ใหญ่ๆ ช่วยกางเพื่อป้องกันเพื่อนได้ ขณะที่เพื่อนเนี่ยกำลังเด้งเลือดเขียวอยู่อ่ะประมาณนี้ ไม่แต่คือ stun นะผมว่าแม่งก็ไม่โอเคเนี่ยคือเขาบอกว่าเด้งเลือดให้หนึ่งร้อยสำหรับตัวเองใช่ไหมหมายความว่าตัวเองเนี่ยโอกาสตายน้อยมาก แต่เพื่อนเนี่ยมีโอกาสตายอยู่ถูกป่ะเพราะว่าเลือดเขียวมันค่อยๆเด้งเขาก็เลยบอกว่าโอเคเราก็เลย buff โล่มาให้โล่เนี่ยกว้างสามารถกันให้เพื่อนได้ แล้วก็มีโล่มากขึ้นเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยถูกป่ะแต่แค่นั้นไม่พอไงคือมึงให้ stun มันด้วยแล้วเป็น stun หมู่ด้วย
patch, and with Rally being this strong again, holy smokes, I actually see her being the meta support in four.
Bro please ผมว่าแม่ง
Good luck her.
meta ตอนต้นซีซั่นสี่อ่ะกูจะกด rank แล้ว spam Brigitte กูจะเล่นแต่ Brigitte Brigitte กด ulti เลือดพันห้าสิบวินสันที่เป็นแทงกด ulti เลือดก็พันห้าสิบคุณเห็นสิ่งที่มัน <laughs> อันนี้ปรับ Mercy กลับมา heal ปกติเนี่ยจาก สี่สิบห้า หน่วยต่อวิเป็น ห้าสิบห้า หน่วยต่อวิเหมือนเดิม และไม่ได้ heal แรงขึ้นแล้วเมื่อเพื่อนเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณนะ
จะเป็นการจัดลำดับความสำคัญที่ว่าเราควร pocket ใครแค่นั้นพอ โดยไม่ต้องไปเน้น heal เพื่อนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
Down is being reduced from two
เอา ปรับกลับมาเหมือนเดิมเลย คือจะกลับมาพิ้วเหมือนเดิมแล้ว โดยที่เราไม่ต้องคำนึง position มากขนาดนั้น เพราะบิน cooldown หนึ่งจุดห้า วิ จี เอหนึ่งจุดห้าวิ
five seconds. That's
คือ buff จี เอ มาให้เป็น หนึ่งจุดห้า วิก็จริงนะครับ แต่ว่า nerf ให้การนับ cooldown มันเปลี่ยนไป อ๋อ แปลว่าอย่างเงี้ยก็บินเล่นไม่ได้เว้ย เพราะว่า cooldown มันเริ่มนับช้ามาก คือเวลาที่เรากด slingshot หรือว่าเวลากด super jump อ่ะ มันจะเริ่มนับ cooldown เมื่อผ่านไป หนึ่งจุดห้า วิ จากของเดิมคือ หนึ่ง วินะอันนี้เพิ่มมาจุดห้าวินะ เราก็เล่นเป็นแมลงหวี่แบบซีซั่นหนึ่ง
Interrupt
สองไม่ได้แล้วที่สำคัญคือถ้าเรากดเพื่อ cancel มันด้วยตัวเองก็ไม่สามารถกดได้ เมื่อก่อนกด shift อีกรอบอะไรเงี้ยเพื่อ cancel มันจะนับ cooldown ให้เลย แต่ตอนนี้ไม่ได้ เอ
Down early, and a small buff to her ult.
อ อันนี้อันนี้กลับมาเหมือน เดิม
Role passive
ก็คือบอกว่าเวลาที่กด Valkyrie เนี่ยจะมี passive ของ support ทำงานตลอดเวลาแม้ว่าจะโดน damage ก็ตาม อันนี้ก็คือการ heal ตัวเองนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาเผลอเอาออกไป อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
duration
แปลว่า Valkyrie ก็จะ heal ตัวเองเหมือนเดิมนะ
of Valkyrie. The devs
เราจะได้การ heal ตัวเองจาก สอง ช่องทางถูกไหม จากเอฟเฟกของ Valkyrie ที่บอกว่า Passive Support จะทำงานตลอดเวลา แม้ว่าจะโดน damage อันนี้คือ หนึ่ง สอง คือจาก Passive ใหม่ของ Mercy ที่บอกว่าถ้า heal เพื่อนแล้วจะ heal ตัวเองด้วย ก็คือ Mercy ได้ heal สองช่องทางเลยเวลา Valkyrie โอเค แปลว่า Mercy เวลา Valkyrie ก็น่าจะตายยากขึ้น อันนี้ที่น่าสนใจมากๆคือเรื่อง จี เอ เนี่ยเราก็รู้แล้วมันก็คือแบบการ give and take ก็แหละ buff กลับมาให้ cooldown มันน้อยลง แต่ว่ามันทำให้ไม่สามารถ abuse จี เอ ได้ ประมาณว่าถ้าเรา จี เอ เข้าไปข้างหน้า แล้วเราจะแบบสามารถกด cancel ก่อน แล้วแบบสามารถ จี เอ กลับมาได้เลยอย่างเงี้ยคือ cooldown มันไวถูกป่ะแล้วถ้าเรากด cancel เป็น มันก็นับ cooldown ให้เลย มันจะเร็วเกินไป หมายความว่าเราก็ต้องคำนึงถึง position มากขึ้น ส่วนส่วนที่สองเนี่ยเขาบอกว่าการปรับให้ Mercy heal ตัวที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แรงขึ้นเนี่ยมันทำให้ความลึกของการ heal มันมากขึ้น คือไม่ใช่ว่าเราแบบวันวัน pocket heal โดยไม่สนใจเลือดใครเลยถูกป่ะ เราจะสนใจอยาก heal คนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน นั่นคือสไตล์การเล่น Mercy ในซีซั่นสาม พอปรับมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าได้รับการ feedback ที่ไม่ค่อยดีเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ทั้งคนที่เล่นเองแล้วก็คนที่เล่นฝั่งตรงข้าม เพราะว่าถ้าเป็นคนที่เล่นฝั่งตรงข้ามลองนึกสภาพ เรากำลังจะปิด damage ศัตรูได้ แต่ว่า Mercy มันมา pocket ทัน นั่นหมายความว่า Mercy อ่ะมีโอกาสสูงมากที่จะ heal เขาเด้งกลับมาเลือดครึ่งหนึ่งได้ ถูกไหมเพราะมัน heal แรง เวลาเพื่อนเจ็บอยู่ ยกตัวอย่างง่ายสุดคือวินสัน เวลาวินตันจีอ่ะแล้ว Mercy แม่ง heal อยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีทางฆ่าได้เว้ย
Feel impactful, so we're reverting it.
อืมก็เลยปรับกลับ มาเป็นแบบเดิม Mercy นี่เป็นตัวที่แปลกตัวหนึ่งนะ คือเวลาปรับครั้งหนึ่งก็จะบอกว่าเราไม่มีแผนในการปรับ Mercy ต่อในอนาคตครับนะพอผ่านไปจบซีซั่นปรับ Mercy อีกแล้ว <laughs> แล้วพอปรับมาใหม่ก็จะบอกว่าเราไม่มีแผนในการปรับเมอร์ซี่ในเร็วนี้ครับ แล้วพอจบซีซั่นเนี่ยแม่งปรับอีกแล้ว ปรับบ่อยมาก ต้องปรับตัวกันบ่อยหน่อยนะ buff มอยล่าครับ มอยล่าเวลากด heal เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์การ heal ค้างไว้อยู่ สอง วิ heal ปกติเนี่ยจะ heal เจ็ดสิบ หน่วยต่อวิ แต่พอปล่อย heal แล้วเนี่ย มันจะ heal ค้างไปอีก สอง วิ ในระหว่าง สอง วิเนี่ยจะ heal ทั้งหมด สามสิบห้า หน่วย ไอการที่บอกว่าเพิ่มระยะการ heal ค้างไปอีก หนึ่ง วิเนี่ยจาก สอง วิเป็น สาม วิเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยัง heal สามสิบห้า หน่วยเท่าเดิมเปล่า แต่โอเคมันไม่ควรจะเท่าเนาะมันควรจะเป็นแบบเพิ่มอีกนิดนึงอะ่ะก็แปลว่า สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยต่อวิใช่ไหมถ้าเปลี่ยนเป็น สาม วิก็ควรจะเป็น ห้าสิบสอง หน่วยต่อ ห้าสิบสอง หน่วยภายใน สาม วิอ่ะ buff ต่อมาที่สำคัญของมอยล่ามากๆ ก็คือ phase ระหว่างที่กด ulti ได้ คือถ้าเจอผู้เล่นที่เล่นมอยล่าไม่ได้เก่งอะนะกด ulti มั่วมันจะเป็นจุดจบของเขาเลย มันจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถฆ่ามอยล่าได้ค่อนข้างง่าย เวลามอยล่ากด phase ไม่ได้ถูกปะเกนจิเบสสามารถฟันมอยล่าตายได้ ดีว่าบอมก็โดนตายได้ มอยล่ากด phase หนีไม่ได้ หรือ ulti แบบซิกมาเงี้ยก็ยกได้ เพราะว่ามอยล่ากด phase ไม่ได้เหมือนกัน สิ่งที่ปกติมอยล่าเก่งก็คือกดระหว่าง ulti ไม่ได้เลยเออกลายเป็นว่ามันเป็นจุดอ่อน ตอนนี้เขาก็เลย buff ขึ้นมาให้สามารถกด phase ได้แล้ว
That's a significant buff
อันนี้มีผลแน่นอน
to compensate though Coalescence.
สิ่งที่ปรับ nerf ลงมาของ ulti ก็คือ ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ ลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ จริงๆก็ก็ไม่เยอะหรอก เออคงไม่
The devs comment that being able to use she's actually pretty solid.
คงไม่ได้รู้สึกอะไรมาก TikTok มอยล่ามา แน่ นี่คือ patch ปรับสมดุลฮีโร่ในซีซั่นที่ สี่ ที่กำลังจะมา เขาบอกว่า rank ซีซั่นสี่จะไม่มีระบบ map pool แล้ว หมายความว่าทุกแผนที่ในทุกประเภท map อะนะ มันจะสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับไฮบริดโอ้โห ดูดิ บิทเวิลด์ไอเคนวอลฮอลลีวูดคิงโลมิดทาวน์ลาบานีปาไรโซเอ็ดคอร์ดมีโดราโดฮาวาน่าวัตพอยต์จังเกิลทาวเซอร์กิตไลออโต้รูซิกซิกชัมบารี่ โอ้ แบบโคตรเยอะ โอเค แต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง bug fix เอ้ย Dead Eye แก้ bug อันนี้แล้วนะครับ ที่ damage จาก Dead Eye เนี่ย จะคูณขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่หันไปหันมา แล้วเห็น target อีกรอบหนึ่ง แก้ bug ที่บางครั้งคิริโกะกด warp แล้วมันไม่ warp ให้ แก้สักที แค่สักที โอ้โห กูขอบคุณ ขอบคุณ